Chery อวดรถยนต์ไฟฟ้าคอนเซปต์รุ่นใหม่ อย่าง Chery QQ Remake แง้มแผนประกาศเปิดตัวแบรนด์ในประเทศไทย พร้อม Boxy SUV ไฟฟ้า Off-Road เป็นรุ่นแรก สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งแบรนด์ นั่นก็คือแบรนด์ Chery ซึ่งแบรนด์นี้นะครับทำตลาดในประเทศไทยในนาม Omoda and jaecoo และก็มีสื่อแง้มข่าวว่าทางแบรนด์ Chery นะครับจะมาเปิดตัวแบรนด์ Chery เองในเดือนพฤษภาคมนี้ และแบรนด์ Chery นะครับก็มีรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจมากมาย โดยล่าสุดนะครับมีการเปิดตัวรถยนต์คอนเซปต์ Chery QQ Remake ซึ่ง Chery QQ นะครับก็เคยทำตลาดในประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในบ้านเรานะครับ ซึ่ง Chery QQ 2025 นี้จะมาในรูปแบบรถยนต์ไฟฟ้าล้วน แต่ยังเป็นรูปแบบของรถคอนเซปต์อยู่ โดยมิติตัวถังของ Chery QQ ทาง Chery ก็ยังไม่ได้เผยสเปคอย่างละเอียด แต่แง้มว่ามีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตร และมีการออกแบบห้องโดยสารภายในให้มีพื้นที่ถึง 86% ของตัวรถ มีการใช้รูปแบบของ UI Interface ที่สวยงาม ระบบขับขี่อัจฉริยะ Falcon 500 จากทาง Chery และมีการปรับใช้รูปแบบโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงกว่าเดิม สำหรับงานออกแบบ Chery QQ Concept นะครับ ก็จะมาในรูปแบบของ Two Tone โดยใช้สีขาวและดำ การออกแบบชุดไฟสไตล์กราฟิก พร้อมโลโก้ไฟเรืองแสง QQ โดยมีการออกแบบลักษณะชุดไฟหน้าและไฟท้ายให้เป็นทรงเดียวกัน ส่วนการออกแบบเส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับ ก็มาในรูปแบบที่เรียบง่าย โดยเล่นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ในส่วนของประตู ซึ่งมือจับเปิดประตูนะครับก็จะเป็นแบบสอด การออกแบบดีไซน์ภายในนะครับก็จะเป็นในสไตล์ของวัยรุ่น โดยมีการออกแบบลักษณะเบาะที่นั่งรูปแบบใหม่พวงมาลัย2ก้านมัลติฟังก์ชัน ติดตั้งจอมาตรวัดขนาดเล็ก พร้อมจอกลางแบบลอยตัว ซึ่งคอนโซลกลางนะครับก็จะมี Wireless Charger และที่วางแก้วน้ำ และในส่วนของแผงประตูนะครับก็จะมีการเล่นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ให้เป็นไปตาม Mood and Tone ของ Chery QQ รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าคอนเซปต์ flagship จากการร่วมมือระหว่าง Chery และ Huawei อย่าง EXEED TEANJI ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เป็น SUV ไฟฟ้าขนาดใหญ่ 6 ที่นั่ง ที่ทาง Exeed ตั้งเป้าให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าของผู้ที่ประสบความสำเร็จ และมีครอบครัวขนาดใหญ่ โดยใช้ภาษาการออกแบบคลาสสิกล้ำยุค ผสมผสานการออกแบบระหว่างสถาปัตยกรรมราชวงศ์จีน และสถาปัตยกรรมจากต่างประเทศ ซึ่งในส่วนของชุดไฟหน้าและไฟท้ายสำหรับ EXEED TEANJI นะครับ จะเป็นไฟ LED ที่ปรับรูปแบบได้ กระจังหน้ายังคงเป็นแบบปิดทึบ และมีการออกแบบโป่งซุ้มล้อ สไตล์ Muscle Car Off-Road ซึ่งด้านบนของ EXEED TEANJI นะครับ ก็มีการติดตั้งโดรนเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าของ BYD โดยมิติตัวถังของ EXEED TEANJI นะครับจะอยู่ที่ความยาว 5,300 มิลลิเมตร กว้าง 2,000 มิลลิเมตร สูง 1,900 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 3,200 มิลลิเมตร ก็ถือว่าถ้าขับในเมืองนะครับ น่าจะลำบากพอสมควรเพราะรถค่อนข้างใหญ่มาก ส่วนการออกแบบดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องความหรูล้ำ ติดตั้งแผงหน้าปัดฝั่งคนขับแบบลอยตัว พร้อมจอแสดงผลแบบพาโนรามา ส่วนจอกลางนะครับก็จะเป็นจอแบบสไลด์ พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันทรงครึ่งวงกลม ส่วนระบบปรับอากาศนะครับ ก็จะมีการติดตั้งระบบออกซิเจนแรงดันสูง สามารถปรับความเข้มข้นของ Ionizer ได้ ซึ่งทาง Chery นะครับก็เคลมว่าเป็นเทคโนโลยีแรกของโลก ที่สามารถปรับสภาพออกซิเจนให้เหมือนกับว่าเราอยู่ท่ามกลางป่าไม้ เพื่อสุขภาพที่ดีกว่า ซึ่งดีไซน์ภายในในส่วนของหลังคานะครับก็จะเป็นหลังคา panoramic โดยออกแบบให้เป็นทรงกลม ประดับเพดานห้องโดยสารด้วยไฟ LED คอนโซลกลางเป็นแบบสไลด์ pop-up และส่วนที่ค่อนข้างจะดูเหลือเชื่อหน่อยนะครับ นั่นก็คือจอโค้งสไลด์จากเพดานห้องโดยสาร ซึ่งก็ต้องมาดูอีกทีนะครับว่าเมื่อเป็น Production Car จะมีความใกล้เคียงกับ Concept Car มากน้อยเพียงใด ส่วนสมรรถนะของ EXEED TEANJI นะครับ จะสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้า E0XL พร้อมระบบขับขี่อัจฉริยะ 7D All Terrain ระบบกันสะเทือนแบบ Active ที่จะช่วยจัดการด้วย AI ซึ่งในรูปแบบของไฟฟ้าล้วนนะครับ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแรงดันไฟฟ้า 1,000 โวลต์ ส่วน REEV นะครับ จะเป็นสถาปัตยกรรมแรงดันไฟฟ้า 800 โวลต์ โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัวให้พละกำลัง 880 กิโลวัตต์ หรือ 1,780 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมเฟืองท้ายแบบ Limited Slip ติดตั้งระบบป้องกันการพลิกคว่ำ ลุยน้ำลึกได้ 900 มิลลิเมตร มีระบบความปลอดภัยป้องกันการสื่อสารด้วยการเข้ารหัสควอนตัม พัฒนาบนสถาปัตยกรรมไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ EEA 6.0 ทำงานร่วมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8397 ซึ่งสำหรับชิปเซ็ตตัวใหม่ของ Qualcomm ในรถยนต์อย่าง Snapdragon 8397 หรือว่า Snapdragon 8797 ทางเราก็ยังไม่ได้ศึกษารายละเอียดนะครับว่ามีรูปแบบการประมวลผลยังไงบ้าง ถึงถ้าใครรู้ข้อมูลนะครับก็สามารถนำมาแชร์กันได้ และ EXEED TEANJI นะครับยังมีการติดตั้งระบบการสื่อสารผ่านดาวเทียม ที่เคลมว่ามีสัญญาณที่แรงครอบคลุมพื้นที่กว้าง ค่าธรรมเนียมต่ำ และตอบสนองกับรถยนต์ได้อย่างรวดเร็ว รองรับพื้นที่ในจุดอับสัญญาณ และอีกหนึ่งไฮไลท์รถยนต์ไฟฟ้าที่มีข่าวว่าจะเปิดตัวในประเทศไทย พร้อมการเปิดแบรนด์ Chery นะครับ นั่นก็คือ iCar V23 Boxy SUV Off-Road ซึ่งก่อนหน้านี้แบรนด์ iCar นะครับ ก็มาประเทศไทยในรูปแบบของแบรนด์ jaecoo นั่นก็คือ jaecoo 6 ev โดยชื่อในจีนนะครับ นั่นก็คือ iCar 03 ส่วน iCAR V23 นะครับ ก็มีการพัฒนาขึ้นมาจากความช่วยเหลือของเทคโนโลยีชิมิจากเสี่ยวมี่ ซึ่งรูปแบบงานดีไซน์นะครับยังคงเป็น Boxy SUV ขนาดกระทัดรัด สไตล์ออฟโรด ชุดไฟหน้าทรงกลมล้อมด้วยไฟ LED แบบเรียวยาว ทั้งด้านบนและด้านล่าง ติดตั้งไฟสปอตไลท์ที่กันชนหน้า พร้อมกล้องและเรดาร์ ซึ่งสายตัวถังนะครับก็จะเน้นความเรียบง่าย ติดตั้งล้ออลลอยขนาด 19-21 นิ้วตามรุ่นย่อย ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นการเปิดประตูแบบแนวตั้ง และมีการติดตั้งกล่องเก็บของ พร้อมชุดไฟ LED โดยขนาดมิติตัวถังนะครับอยู่ที่ 4,220 มิลลิเมตร กว้าง 1,915 มิลลิเมตร สูง 1,845 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,735 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับอยู่ที่ 200 มิลลิเมตร ซึ่งจะเล็กกว่า jaecoo 6 ev หรือ iCAR 03 ที่จำหน่ายในบ้านเราเล็กน้อย ส่วนการตกแต่งภายในนะครับก็จะเน้นความมินิมอลแต่ยังคงความอเนกประสงค์ครบครัน ติดตั้งจอกลางขนาด 15.4 นิ้ว ความละเอียด 2.5K พร้อมชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8155 โดยถัดลงมาจากจอกลางนะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมแอร์ และปุ่มควบคุมต่างๆ เบาะที่นั่งหุ้มหนังเกรดพรีเมียม ซึ่งสามารถปรับแบบโซฟาได้ ส่วนระบบเสียงนะครับ ก็จะมีการติดตั้งลำโพง 7 ตำแหน่ง สำหรับขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็คาดว่าจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลัง 136 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 180 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่แบบ NMC จาก CATL นะครับ ที่ความจุ 81.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหลัง top speed อยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 515 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ส่วนรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มากับมอเตอร์พละกำลัง 211 แรงม้า แรงบิด 292 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ NMC ขนาดความจุเท่ากันนะครับที่ 81.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อน 4 ล้อ รองรับการวิ่งที่ระยะทาง 470 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งกล้องมองรอบทิศทาง เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร 5 ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก 12 ตัว รองรับ ADAS L2+ ซึ่งก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าถ้ามาประเทศไทยจะมีการตัดสเปคอะไรหรือเปล่านะครับ รวมถึงมีการเปิดราคาที่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าทรงนี้ในประเทศไทยนะครับ ก็น่าจะยังมีเพียง jaecoo 6 ev ที่อยู่ในเรทต่ำล้าน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND